กระปนนั่นนี่
เอา มือ
ปาด อิ่มหมดดิเรื่องไว้ค่ะ
เรากินบ่หิวข้าวเขามีก๋วยจั๊บอยู่เขาจังสิป้อนเราอีก
เอาเท่านี้คนเด้อพี่น้องเด้อกินก็มาเนี่ย
มีก๋วยจั๊บ
กินตามภาษาบ้านทงบ้านท่าเขานี่แหละ
บ่ได้กินดีซ้ำเฮาเด้อในเมือง
แม่นอยู่บ้านในเมืองเขาจะไปกินข้าวเด้อมันละหวานเพิ่นปลูกอยู่สวนเพิ่น
ตาลปลูก
ของอันเมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นปลูกอยู่อันสวนเพิ่นเขาเลยเอามาปั่นกินค่ะ น้ำไม้ต้มบ่ยาย
เออหน่อไม้ไร่
น้ำไม้ลาย
บ่มีคนนั่นเนาะแนวกินบ่อึดแต่ว่าบ่มีคน
พ่ออยากจะตำบักหุ่งเนาะยายดี ยายน้อย
ไปก็เลี้ยงเอง
จ้ำน้ำเอาว่าซั่นเด้ เอาคุยขึ้นมาเนี่ยคุยสมปลาน้อยบ่เนี่ย
เว้าคุยบ่บ่เขาสิว่านี่ คุยแซ่บบ่
เด้อพี่น้องเด้อ ต้นป่า ต้นป่าก็แซ่บปลาดุกนาเฮา เลยบัดนี้
ที่ครู ที่บ้านแล้วกินเท่าละครึ่ง ครึ่งหมากโลด
กินตามภาษาบ้านทงบ้านท่าเฮานี่ล่ะ
บ่ได้กินดีซ้ำเฮาเด้อในเมือง
แม่นอยู่บ้านในเมืองเขาจะไปกินข้าวเด้อ
ตายยังย่างฮอบบ้านเนี่ยโอ้ยเศร้าเด้อว่ะ
ไป
ยายน้อย
ไปนี่นะ
มาเด้อค่ะมาเด้อกินน้ำกันหลายคนแซ่บๆยามเที่ยงสิล่ะ บ้านนอกบ้านนาเขาก็แบบนี้ล่ะ คุณน่ะยอดผักกระถินยอดใหญ่
ก็ผลผลน้อย
คุยเพิ่นเบิ่งเนี่ย
คุยเนี่ยเจ้าเอาคำนั้นไปบ้านได้เนาะ
ว่าไม่ยน้อยไปเอาน้ำเย็นมาอยู่ในตู้เย็น
กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำเย็นน้ำเย็นให้ได้
กินหลายคนแซ่บค่ะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
มาแม่ มากินข้าวที่ดีที่คุณ
ได้ดีบ่
โอ้ยไปหาแม่หัวหน้าอยู่ในตู้เย็นกับมือบักพริกดิบ
ยายเฒ่ากิน แซ่บบ่ยาย
แต่ว่าขอไปเอาหยังก่อนน้ำก่อนติ
แซ่บอยู่
เออเอาน้ำเย็นมาบักพริกดิบอยู่พุ่น
แซ่บเบิดยายนั่น เลยบัดนี้
ที่ครู ที่บ้านแล้วกินเท่าละครึ่ง ครึ่งหมากโลด
อันนี้ป่นปลาค่ะมีป่น
แม่กินข้าวคั่วไก่ แม่
ป่นปลาหยังยายน้อย
คนปลา
ไปดูนะ
ป่นปลาดุกนาจ้าอันนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าที่บ้านเฮ็ดหมา
อิ่มหมดดิเรื่องไว้ค่ะ
เรากินบ่หิวข้าวเขามีก๋วยจั๊บอยู่เขาจังสิป้อนเราอีก
เอาเท่านี้คนเด้อพี่น้องเด้อกินก็มาเนี่ย
มีก๋วยจั๊บ
มาเด้อค่ะมาเด้อกินน้ำกันหลายคนแซ่บๆยามเที่ยงสิล่ะ บ้านนอกบ้านนาเขาก็แบบนี้ล่ะ คุณน่ะยอดผักกระถินยอดใหญ่
โอ้พักขนมก็
บ้านแต่บักสโนกินสดโลดก็ตำบักหุ่ง
อืม
เนาะ ก็เจ็บนี่แหละ
แค่เผากินกับมันดอกสโนกินกับเอาให้ขนมได้ค่ะ ขนมดอกสโนซั่น
ไปมากมาขนมดอก
คุยอยู่แล้วกูเว้าแล้วนี่กิน อืมอืมย้ายก็ได้ ย้ายก็อยาก
เอาคนไปใส่เบิดมาคือ
คุยอยู่แล้วกูเว้าแล้วนี่กิน อืมอืมย้ายก็ได้ ย้ายก็อยาก
เอาคนไปใส่เบิดมาคือ
ตำบักหุ่งแซ่บมันหวานค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บมันหวานค่ะ
ว่าไม่ยังหน่อยเปลวน้ำเย็นมาอยู่ในตู้เย็น
กินข้าวเที่ยงนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำเย็นน้ำเย็นให้ได้
กินหลายคนแซ่บค่ะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มาแม่
กับสมผน้อย
อืม คุยเพิ่นเบิ่งเนี่ย
คุยแน่เจ้าเอาคำนั้นไปบ้านได้เนาะ
อืม
บ่มีผักกะทิเนาะ
อืมอันนี้ก็ได้ละยายผักกระถินบ่มีผักกระถินตั้มน้ำเอาว่าซั่นเด้ เอาคุยขึ้นมาเนี่ยคุย คุยสมปลาน้อยบัดเนี่ย
ผู้เว่าคุยบ่บ่เขาสิว่านี่
โลกผักขนมก็
บ้านแต่บักสโนกินสดโลดก็ตำบักหุ่ง
อืม
เนาะ ก็เจ็บนี่แหละ
แค่เผากินกับมันดอกสโนกินกับคุยอยู่แล้วกูเว้าแล้วนี่กิน อืมอืมย้ายก็ได้ ย้ายก็อยาก
เอาคนไปใส่เบิดมาคือ
มาเด้อค่ะมาเด้อกินนำกันหลายคนแซ่บๆยามเที่ยงสิล่ะ บ้านนอกบ้านนาเขาก็แบบนี้ล่ะ อืมคุณน่ะยอดผักกระถินยอดยังไงคุยอยู่แล้วกูเว้าแล้วนี่กิน อืมอืมย้ายก็ได้ ย้ายก็อยาก
เอาคนไปใส่เบิดมาคือ
ก็ปนนั่นนี่
เอ้า มึง
ป๊าด อืม น้ำขวดๆเนาะ มันหลายอย่างหลายเจ้าสิกินหยังนะ
ว่าไม่ยังหน่อยเปลวน้ำเย็นมาอยู่ในตู้เย็น
กินข้าวเที่ยงนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำเย็นน้ำเย็นให้ได้
กินหลายคนแซ่บค่ะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันคุยอยู่แล้วกูเว้าแล้วนี่กิน
มาแม่
อืมอืมย้ายก็ได้ ย้ายก็อยาก
เอาคนไปใส่เบิดมาคือ
อืม น้ำขวดๆเนาะ มันหลายอย่างหลายเจ้าสิกินหยังนะ
เดี๋ยวไปเขาจะเอาไปอาบน้ำบ้าง
เออโถ
เขาแล้วเขาจะเอาไปอาบน้ำจังจะได้มีแฮง
เอิ้นยังบ่มา
คือบอกคุยอ่ะจ้ำน้ำติ
หนาวดอกแดดเที่ยงเที่ยงเย็นเนาะ
อิ่มหมดติเพื่อไว้ค่ะ
เรากินบ่หิวข้าวเขามีก๋วยจั๊บอยู่เขาจังสิป้อนเราอีก
เอาเท่านี้คนเด้อพี่น้องเด้อกินก็มาเนี่ย
มีก๋วยจั๊บ
ได้เท่าแล้วกินไปบ้ามอยู่ เอาบักทั่วบักทั่วหวานๆเนาะ บักทั่วเขาเจ้าก็ปลูกเอา
เออโถ ต้นนี้บ่มา
คือบ่คุยเอาจ้ำน้ำติ ตามภาษาบ้านทงบ้านท่าเฮานี่ล่ะ
บ่ได้กินดีซ้ำเฮาเด้อในเมือง
เมืองอยู่บ้านในเมืองเขาเจ้าบ่ได้กินข้าวเด้อ อันนี้ก็ทอดไข่ผู้เฒ่ากิน
สมป
อันนี้ก็แกงไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน เอาส้มปลาจ่อมมาจ้ำดูบัดทีนี้ ส้มปลาจ่อมก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ อาหารบ้านเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะ ยามเที่ยงกินนำกันหลายคนแซ่บ เจ้ากินข้าวกินญาติกัน จ้ำน้ำเอาว่าซั่นเด้ เอาคุยขึ้นมาเนี่ย คุยส้มปลาน้อยบัดเนี่ย
ผู้เว้าคุยบ่บอกเขาสิว่านี่
มันละหวาน เพิ่นปลูกอยู่สวนเพิ่น ของอันเมียผู้ใหญ่บ้านเพิ่นปลูกอยู่อันสวนเพิ่น เพิ่นเลยเอามาปั่นกินค่ะ หน่อไม้ต้มบ่ยาย
เออ หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่
เอาน้ำเย็นมาสองขวด
ตำบักหุ่ง คุยจ้า คุยตำบักหุ่งมา
แล้วยายน้อยว่าจะให้พ่อไปเยอะสั้น อันพิการจ้ะ
คุยอยู่แล้ว กูเว้าแล้วนี่กิน ยายก็ได้ ยายก็อยาก
เอาคนไปใส่เบิดมาคือ
จ้ำน้ำเอาว่าซั่นเด้ เอาคุยขึ้นมาเนี่ย คุยส้มปลาน้อยบัดเนี่ย
ผู้เว้าคุยบ่บอกเขาสิว่านี่
อันนี้ป่นปลาค่ะ มีป่นปลาหยังยายน้อย ป่นปลาดุกนาจ้า อันนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มหมดติ เลือกไว้ค่ะ
เรากินบ่หิวข้าว เขามีก๋วยจั๊บอยู่ เขาจังสิป้อนเราอีก
เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กินก่อนมาเนี่ย
มีก๋วยจั๊บ
เด้อค่ะ มาเด้อ กินนำกันหลายๆ คนแซ่บๆ ยามเที่ยงสิล่ะ บ้านนอกบ้านนาเขาก็แบบนี้ล่ะ คุณน่ะยอดผักกระถินยอดใหญ่
เรียกออกมาอาหารดองพาไปกินปลาลิออกมา
อันนี้กินกับค่ะ กินกับกับหวานๆ เด้อดอกสโหน่ ถ้าจะมาผัดใส่ไข่
เออโถ ต้นนี้บ่มา
คือบ่คุยเอา จ้ำน้ำติ
คุยแซ่บบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ดีบ่
ยายเฒ่ากิน แซ่บบ่ยาย
แต่ว่าขอยไปเอาหยังก่อน
แซ่บอยู่ แซ่บเบิดยายนั่น
แล้วยายน้อยว่าจะให้พ่อไปเยอะสั้น อันพิการจ้ะ คุณแซ่บบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
แม่เห็นบาดอยู่ มันหักจนนึง
ผัดใส่ไข่กับอันแกงส้มค่ะ แกงส้มก็แซ่บแซ่บเด้อ คนภาคกลางเขาจะ เจ้าเฒ่าเห็นไหม สามคนสี่คนนี่กิน ตำบักหุ่งแซ่บมันหวานค่ะ อันนี้ป่นปลาค่ะ มีป่นปลาหยังเนี่ยน้อย ป่นปลาดุกนาจ้า อันนี้ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ กินตามภาษาบ้านท่งบ้านท่าเฮานี่ล่ะ
บ่ได้กินดีซ้ำเฮาเด้อในเมือง
แม่นอยู่บ้านในเมืองเขาจะไปกินข้าวเด้อ เจ้าเฒ่าเห็นไหม สามคนสี่คนนี่กิน ตำบักหุ่ง
จับ
คุยจ้า คุยตำบักหุ่งมา
เออโต นี่บัด เออ นี่บ่มา
คือบ่คุยอ่ะ จ้ำน้ำติ ตำบักหุ่งแซ่บมันหวานค่ะ อิ่มหมดติ เลือกไว้ค่ะ
แล้วกินบ่หิวข้าว เขามีก๋วยจั๊บอยู่